สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer of Hell นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวเกม RO นี้นะฮะ นี่ก็ทำไมถึงพบตัวผมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมก็ต้อง ให้เครดิตคนคนหนึ่งเลยครับ ก็ให้เขียนในตอนพิมพ์ชื่อของไอฮิโรชินะว่า Southpark นะฮะ ตัวเราก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นด้วยครับ สรุปทุกมันจะโหดขึ้นนะหน้าตาอย่างนี้แต่โหดขึ้นนะฟันกันหัวขาดเลยฮะ แต่เลือดไม่แน่นะไหลหรือเปล่าจำไม่ได้ อันนี้ก็ บด เปิดประตูไม่ได้ อะไรกันเนี่ย no หน้ามันเหมือนอะไรสักอย่างอะ มันเหมือนอาเบะก็จริงอะแต่เหมือนในภาคที่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเหมือนตัวอะไรวะ no เฮ้ยเฮ้ยอย่าตาม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอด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 แล้ว โอ้รอดแล้ว โอ้เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้เร็วที่สุดนะขี้เกียจ ต่อภาค2 5 นาทีก็พอละ ถ้าได้นะ5 นาที <coughs> But แล้วก็คุยกับไอ้นี่นะฮะ ดูนะเดี๋ยวก็จะมีอเบะเหมือนเดิม มาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ยพูดอยู่ได้แน่เนี่ยแบะ เรียบร้อยแล้ว แล้วหนูมันก็ เฮ้ย วิ่งคนแรกเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ย no no เอ้าไม่ตามมาแล้ว ยังไงของมันวะ แล้วก็ปิดกุญแจตรงนี้ เนี่ยยังเหลือต้องโดนอาเบะไล่ตามอีกหนึ่งรอบ อ๋อ เอ้ยนั่นไง เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เซฟแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย ก็ไปคุยกันนี่นะ เรียบร้อย แล้วมันกระดูดบึบมับมับ ดูเล่นมากเลยอะเวท ฉันเอง It's me do Takeshi เธอกิเทชิ โอ้ฉันหน้าเหมือนอาเบะแต่ฉันเป็นทาเคชิ ฉันเป็นตัวสีม่วง โอ้เย ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉันเป็นอาเบะ ฉันชอบยาลาไนก้าและฉันชอบ โอ้ no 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 What the fuck What the fuck face มันไม่ตกใจเพราะว่ามันเห็นจังๆแล้ว เนี่ยดีเดเซฟไว้ โอเค3 นาทีแล้วเร็ว ดูดหมับหมับหมับ เร็ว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  ผีทรงเหมือนเดวิดเลยอะ ไอเดวิดที่เต้นแต่งแต่งเงี้ย เร็วหน่อยกูจะตายอยู่แล้วมึงจะคุยกุนหาป้าป้ามึงเหรอครับโอ้ย no no อีกครั้งหนึ่ง โอ้อะไรของมึงครับ อีกนานกว่าจะจบแน่เลย ก็ต้องคุยกันไปคุยกันมาคุยกันจังหรือนั่นแหละไอ้หัวเหลืองเนี่ย จะดูนะว่าไอติมวอลด้วย อุ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้วอีกนิดเดียว บูเฮดช็อต เย้รอดแล้ววู้ ไอ้ลุงสับแกส เฮ้ยโอ้ no มันคือโอนี่ โอ้โห Hey boys are you okay? โอ้ฉันรอดแล้ว ก็จบเพียงเท่านี้นะคะภาคนี้แบบง่ายมากครับ สุดยอดง่ายง่ายโอ้โห แบบ ง่ายมากขอจบรายการวันนี้ครับขอบคุณครับ